ตำหมึกกระดองน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับไอรีเนาะค่ะเนาะช่องไอรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะวันนี้รีพามากินนี่นะคะ ตำ หมึกน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบว่า ไปส่งของเฝ้าหมดแล้วค่ะฝนตก <laughs> ฝนตกห้ามค่ะก็เลยเฝ้าไปซื้อนี่แหละค่ะกับเขาวมันไม่ได้มาค่อยขายหลายปันใดเนาะค่ะเนาะแบบช่วงนี้อากาศฝนตกหลายหลายตกซุมื้อว่ายังไงหลายๆตกซุมื้ออาจจะตกแบบทั่วจังหวัดก็ได้เนาะค่ะเนาะช่วงนี้เนาะ น้ำอยู่ไอ อยู่ริมน้ำนะคะโอ้ยขึ้นสูงสูงบางอย่างเนาะน้องมิวเนาะ เป็นตาหนากว่าถ้าตกแบบซ้ำๆซ้ำๆประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งว่าสองอาทิตย์นี่โอ้โหน้ำท่วมแน่นอนนะเนาะ อะทางเฮาบ่ท่วมหรอกแต่ว่าทางแบบลุ่มๆนะคะมันจะท่วมเนาะค่ะพิษณุโลก อันนี้ก็ผักค่ะคือเก่า แซ่บๆกับไอรีเด้อพี่น้องซื้อผักนี่มาพร้อมค่ะ นี่ค่ะเขาเรียกเอิ้นผักอย่างสลัดบ่
สลัดมั้งแต่ไม่รู้พันธุ์อะไร
มันเป็นคนละพันเนาะ มาเด้อค่ะมากินกับไอรีเนาะค่ะแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบัดนี้ว้าวลายยาวค่ะบัดนี้ เอามิวกินเลย ค่ะไปดิดูผักพร้อมพอมีพยาธิ เพิ่นพยาธิตัวกลมก็ล่างดีอยู่เดียวค่ะเนาะ
เขาไม่ได้ปลูกในดินนี่มันจะมีพยาธิด้วยเหรอ
เอาไปดูไง เอาตาออกด้วยนะ ไม่ได้เอาตาออก มันตัวน้อยพดว่ะ <laughs> เออไม่ได้เอาตาออก
อืม มี
น้ำปลาร้า
อันนั้นเนาะ อะไรนะ ขนมจีน
มีน้ำจีนพร้อม เข้ากันเลยดิ
แซ่บเลย
เข้ากันตัวค่ะมัน เจ้าอ่ะ น้ำปลาร้านัวเพิ่ม อืมแซ่บค่ะ กินไปเอาเตาไว้พร้อม น้ำปลาร้า ตาบนอ่ะ อืมกินตามมันไหม
ยังไม่เจอตาเลย
อืม
ยังไม่เจอตามเลย
นี่ไง
ไม่ได้กินอันนั้นอะ
อยู่มันอยู่ในเนี้ย
ไม่ได้กินกินอันนี้ ไม่กินอันนี้
นัวค่ะพอกินอยู่ ปลาร้ามันก็นัวพูด
แซ่บ
ลำปื้อๆค่ะ มีข่าวดีมาบอกค่ะ น้ำหนักอลีลด ตกใจมากเลยค่ะ <laughs> แต่ก่อนประมาณ เอ่อหกหกสิบสี่นะคะเนาะหกสิบสี่หกสิบห้า มันยังไงหกสิบห้าละค่ะเนาะอลีก็เลยเปลี่ยนเวลา ไม่มาเปลี่ยนเวลาหรอกค่ะ เขาเปลี่ยนการกินเรา ตอนแรกบ่ค่อยกินข้าวนะคะเนาะบางวันก็กินอยู่รีแบบหิวมากเนาะค่ะเนาะ กินจอกๆแจกๆนี่เหรอคะ แล้วก่อนนอนรีก็เติมโปรตีนไปเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยลด ลดหลายขีดอยู่ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สองอาทิตย์ รีไปออกกำลังกายค่ะ รีกินโปรตีนนี่แหละ เพราะว่า โปรตีนไปเผาผลาญ มันไงวะ อ๋อโปรตีนมันไปนั่นค่ะ มันไปแบบ
สร้างมวลกล้ามเนื้อ
สร้าง สร้างแบบว่ากล้ามเนื้อเฮานะคะเนาะแล้วก็มันก็สิขับแบบว่าไขมันมาเป็นพลังงานในเฮานะคะเนาะ พอผิดก็ผิด สองอาทิตย์ลด เอ่อโลหนึ่งกับสามขีดเนาะค่ะเนาะ <coughs> สองอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าอาลีไปออกกำลังกายกะลดอยู่ค่ะ มันสิมันจะหนักตรงตรงพุงแหละค่ะ เพราะว่าอาลีไม่ได้แพ่งนะคะ ถ้าบ่ได้อยากให้แบบว่า ให้หน้าท้องเฮากระชับเนาะค่ะเนาะ มันแบบกระชับจังซี่เฮาก็แพ่งเอานะคะเนาะ นอนแพ่งคล้ายๆเหมือนยืดพื้นนะคะนะ
คมนะ
อืม ขม ลีจะกินโปรตีนตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงก่อนนอนนะคะ โปรตีน สังเกตบ่คะ เวลาออกกำลังกายเสีย คือคนอยากลดเนาะค่ะเนาะ คนอ้วนเนาะค่ะเนาะ พูดถึงว่าเฮาอ้วนเฮาอยากลดเนาะค่ะเนาะ พอลดไปลดไปแบบ คือมันลดลดมากเกินอ่ะ คือแบบออกกำลังกายมากเกินไปแล้วมันทำให้ ว่ายังไงคือเนื้อหนังมันหย่อนเนาะ ว่ายังไงเนาะ โปรตีนที่ลีกินล่ะค่ะ มันจะไปช่วยสร้าง เอ่อเขาเรียกกล้ามเนื้อเนาะค่ะเนาะ ให้มันมีแบบว่า ให้มันแบบ ให้มันให้มันมีเนื้อมีหนังขึ้นมาเนาะค่ะ ให้มันสมส่วนเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ บางคนเพิ่นก็สิออกฟิตๆเนาะค่ะ ออกกำลังกายเนาะ ออกจนแบบ โหจะเอาให้พร้อมไม่ได้ซะนะ บอกเลยว่ามัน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 บ่ดีกับร่างกายเราเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆออกก็ได้อะค่ะ แล้วก็เติมโปรตีนไปพร้อม โปรตีนกินโปรตีนเข้าไปพร้อม อืม นี่จะใบหยังเพิ่นเนี่ย ลองเบิ่งกัน อืม แต่ก่อนน้องมิวก็กินได้ค่ะส้มตำเนี่ยบ่ค่อยได้กิน <laughs> มันอยู่กับแม่ลีนี่กินบ่อยนะส้มตำเนี่ย เผ็ดไหม นัวไปเลยค่ะ อืม
เฮ้ยป้าแกปิดร้านยัง
หืม
ป้าปิดร้านนี้ยัง
ไปซื้อดิ เดี๋ยว ซื้อมาขวดเดียวพอ แล้วมื้ออื่นยังไปซื้อเป็นนั้น ไปเดี๋ยว เพิ่นสิปิดก่อน อืมแมงวันไปกินนะ ฝนสิตก แซ่บค่ะ ค่ะ น้ำนัว คักอยู่ดีค่ะมาเด้อค่ะมากินกับมารีเนาะค่ะเนาะ เอ้า <laughs> ปวดค่ะ รีบกล้ากินค่ะไอ้ตาเพิ่นเนี่ย หัวหรือตาเพิ่น ขี้ข้านแกก็เลย ต้มเลย มือแน่จังหน่อยค่ะ ฝนตก อ้อ แซ่บ มาเด้อค่ะมากินกันมาดี เอาผักฮองอยู่ข้างล่างนะเนี่ย จะกินเย็นๆใช่มันสิฮ้อนท้องแน่ ขอได้ทิชชู่เนี่ย มาเด้อค่ะ เผ็ดหลายบด พริกแค่ประมาณ หกลูกเอง เผ็ดหลายจนเหงื่อแตกค่ะ อืม ค่ะพด เอาไปกินลังไม้ป่ะคะ ไม่ไหวค่ะ นะคะ รับเบอร์ปื้อค่ะเดือจะแบะซ้ำนี่นะคะ มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำดีนะคะเนาะ แต่ลีซีอิ่มแล้วค่ะลาพี่น้องละ ค่ะลีกะ ฝากคลิปนี้ในเด้อค่ะ ตำหมึกน้อยเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆน้ำกันเนาะค่ะเนาะ อาลีกะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตาม ซุมเมยซุมอ้ายเนาะค่ะหมายกำลังใจลีทุกคลิปนะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะอาลีจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เสียบปากค่ะเพชร เพชรจนเนื้อแตกกระแตน ลาค่ะสวัสดีค่ะ